พาไปชมสวนอีก นี่ก็ต้นผักขี้เหล็ก มันยุงมามาหลายแท้บัดนี้ ยุงกัดยุงกัด ยุงกัดค่ะพี่น้องค่ะ ให้ที่นี่ก็ต้นผักขี้เหล็กเด้อค่ะ ต้นผักขี้เหล็กหาไม้มาเคลียร์ก่อน เปื้อนไหมเนี่ย ต้นผักขี้เหล็ก ฟ้ามืดเหรอ เพิ่นว่าฝนจะตกร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟ้ามืดพอดี ต้นผักขี้เหล็กอยู่ในสวนนี่แหละค่ะ เสียงนกเสียงกาก็อีกคือเก่า ยุงก็มีพาชมธรรมชาติ ต้นขี้เหล็กต้นบักพร้าว มะพร้าวส้มโอ มะม่วงมีเบิด มะกรูดมะนาว มีเบิดจ้ะอยู่ใน สวนนี่ นี่แหละค่ะ นั่นก็ต้นมะกรูดมะพร้าว ส้มโอ มะนาวอยู่ในสวนนี่แหละค่ะ อยู่ในสวน ยุงสิหลายแหน่จักหน่อย พาชมสวนยุงสิหลายแหน่จักหน่อย อืม ยุงจะเยอะโอ๊ย ยุงกัดพี่น้อง เพื่อผู้ใดอยู่ทางใกล้ทางไกลเพื่อเพื่อนอยากเห็นธรรมชาติเนาะ เพื่อเพื่อนอยากเห็นธรรมชาติ บ้านๆเนาะค่ะ ป่าก็งามงาม แดดพามาแดดก่อน ฟ้าก็สวย แม่มึงนี่ล่ะ ไล่ยุงก่อนบัดนี้ ยุงกัดหลายพูดนะ พาพี่น้องมาเบิ่งธรรมชาติ ธรรมชาติแม่นบ่ค่ะพี่น้องค่ะ ฟ้าสวยฟ้างาม อืม คุณน่ะ ให้เบิ่งโอ้สะอ่อนเนาะค่ะเนาะสะอ่อน สะอ่อนท้องฟ้าสะอ่อนธรรมชาติ สะอ่อน สุอย่างสุแนว ยุง ยุงนึกว่าอยู่งูเหลือมเข้าสวน <laughs> ฟ้างามขนาดเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ฟ้างามงาม เฮงเฮงปังปังดังดังนั่นล่ะมื้อนี้วันหมาน วันหมานเนาะค่ะให้ทุกคนหมานหมาน สุขุสุขคนเด้อค่ะสวัสดีค่ะ